นี่คือเรื่องราวของบริษัท minimestudio ครับ โฮมออฟฟิศเล็กๆของกลุ่มเพื่อนๆที่คบกันมาตั้งแต่สมัยเรียนมหาวิทยาลัย และพวกเขาก็ไม่เคยรู้เลยนะครับว่า การใช้ชีวิตประจำวันของพวกเขาเนี่ย มันกำลังทำลายโลกนี้อยู่
เฮ้ย เอ๊ะ ดูรุ่นน้องนักศึกษาคนนี้ดิ นี่อันนี้เขาจะมาฝึกงานออฟฟิศเราอะ โอ้ยน่ารักอะ
ก๊อฟดูแขนแล้วดิเมื่อวานอ่ะไปดู location มาดำเลยเห็นป่ะดูดิ
เออดำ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 
ดูดิเนี่ยดำเลยอ่ะ
เฮ้ยโหบังวะ
นั่นมาแล้วครับ ตัวปัญหาของเรา
เฮ้ย ข้างนอกมันโคตรร้อนเลยว่ะ
อากาศ
อะไรมันจะกันนักกันหนาวะเนี่ย ร้อนโอ้ยร้อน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 โอ้ยร้อนเว้ยโอ้ยร้อนจะร้อนอะไรกันนักกันหนาฮะ ดูดิอากาศเดี๋ยวนี้มันบ้าๆบอๆอะไรของมันก็ไม่รู้เนอะ มันร้อนอยู่เงี้ยเดี๋ยวฝนแค่ตกอีกแล้ว อุ้ยเซ็งจริงๆเลยอ่ะ เออนี่เมื่อกี้ ไปคุยงานกับพี่อึ่งมา อุ้ยแกเนี่ยนะเรื่องมากชะมัดเลยอะเรื่องบทเนี่ยทีแรกที่แกบอกขอแรงๆใช่ไหม ตอนนี้แกบอกขอแต่เบาๆแต่เบาๆโอ้โห เซ็งอะแกนี่แบบเยอะอะเยอะทุกอย่างเลยอะ ฮัลโหลครับ ครับผมนัทเองครับพี่อึ่ง ครับพี่ อ๋อได้ครับไม่มีปัญหาเลยครับถ้าเป็นพี่อึ่งเนี่ยผมได้เสมออยู่แล้วครับเห็นด้วยเลยครับพี่เห็นด้วยเลยครับถูกต้องอย่างที่พี่อึ่งว่าทุกอย่างฮัลโหล ฮัลโหลไม่ค่อยได้ยินเลยครับครับผม เดี๋ยวสักครู่นะครับพี่อึ่งสักครู่นะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ ฮัลโหลฮัลโหลได้ยินไหมครับ ฮัลโหล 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 ฮัลโหลไม่ได้ยินเลยครับ ฮัลโหล
เฮ้ย ได้กลิ่นอะไรไหมวะลิ้น
เหมือนใครทอดปลาทูเลยว่ะ
เออ เฮ้ย ดมอะไรเนี่ย เฮ้ย
ไอ้นัท
ไอ้นัททอดเหรอ
นอนรู้แล้วเร็วดูดิ
เราทำงานอยู่ในโฮมออฟฟิศแต่เราไม่เคยจะฉุกคิดและทำให้โลก
ดูเหมือนธรรมชาติกำลังจะบอกอะไรบางอย่างแก่นัทนะครับ
มาแปลเปลี่ยน
แล้วก็ถึงเวลาแล้วล่ะครับ ที่เราจะมารับรู้ปัญหาเรื่อง
ทำมัน
climate change กัน
แหมนัด อยู่โรงพยาบาลซะนานเลยนะ ติดหมอเลย
ไม่ต้องงงครับ ที่นัททำอยู่เนี่ยเขากำลังตั้งตู้เย็นให้ห่างจากผนังด้านละ 15 เซนติเมตรครับ เพื่อระบายความร้อนได้สะดวกยิ่งขึ้น นั่นแหละครับ เป็นสิ่งที่ทุกคนทำได้ง่ายๆเลยนะ <laughs> ไม่ยากครับไม่ยาก
เฮ้ย ทำอะไรวะ หืม ทำอะไรอ่ะ
ก็ปรับอุณหภูมิห้องให้เหมาะสมกับห้องของเราไง พวกเราอ่ะจะได้อยู่กันสบาย ไม่ต้องใส่เสื้อกันหนาว และก็อีกอย่างนะ ถ้าเกิดวันไหนอากาศดีๆเนี่ย เราก็เปิดหน้าต่างรับลมธรรมชาติเข้ามา เราจะได้ไม่ต้องเปิดแอร์ตลอดเวลาไง
ก๊อฟ แกว่าไอ้หนังมันแปลกๆไปปะวะ
สงสัยสมองมันคงกระทบกระเทือนว่ะ สักพักนึงคงหาย
คือตอนที่เราอยู่โรงพยาบาลน่ะ เราศึกษาเรื่องลดโลกร้อนอย่างจริงจังเลยแหละ อย่างการใช้หลอดไฟเนี่ยนะ เราก็ต้องใช้หลอดไฟที่ประหยัดพลังงาน
ครับ อย่างการใช้หลอดไฟประหยัดพลังงาน เช่นการใช้หลอดตะเกียบแทนหลอดไส้เนี่ย ช่วยให้ประหยัดไฟฟ้าได้ตั้ง75%เลยนะครับ
อ่ะแล้วอย่างนั้นน่ะ ปลั๊กตรงนั้นน่ะดินถ้าดินไม่ใช้อ่ะ ดินก็ต้องถอดออกเพราะมันเปลือง ก๊อฟ แล้วอย่างตรงไฟที่บันไดเนี่ย ถ้าเราไม่ได้ใช้อ่ะนะ เราก็ต้องปิดเพราะมันก็เปลืองเหมือนกัน
แต่ว่าไม่เห็นจำเป็นเลย เปิดไว้ก็ได้นะเว้ย
มันเปลืองก๊อฟมันต้องปิด
เปิด
ปิด
เปิด
ปิด
มันไม่ช่วยอะไรหรอกนะ
ช่วยดิก๊อฟถ้าเราทุกคนช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยเนี่ย มันก็จะ
เฮ้ย เฮ้ย นัดเฮ้ย เฮ้ย นัด นัด เฮ้ย นัด นัด
ไอ้นัท
นัด
ไอ้ก๊อฟ
Action
พิชิตใจตัวเอง เรื่องธรรมดาไม่ได้
ไม่ออกช้า
ลองสักนิดแค่คิดทำก็ดู
กล้อง B 43 cut 3 take 1
เฮ้ย
แล้วก็อย่าลืมติดตามตอนต่อไปด้วยนะครับแหมและตอนนี้ก็มาทบทวนความรู้กันอีกครั้งดีกว่านะครับ อย่างแรกเลยครับ เลือกซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าที่ประหยัดพลังงานนะครับ ปิดทุกครั้งเมื่อเลิกใช้นะครับ ดึงปลั๊กเพื่อประหยัดพลังงานครับ และสุดท้ายนะครับ ปรับความเร็วหรืออุณหภูมิหรือพฤติกรรมในการใช้พลังงานให้เหมาะสม แล้วมาพบกันตอนหน้าครับ สวัสดีครับ